พลังของทัศนคติเชิงบวก ทัศนคติเชิงบวกเป็นสิ่งที่ทรงพลังความคิดของเราหล่อหลอมความรู้สึกของเรา และความรู้สึกของเรามีอิทธิพลต่อการกระทำของเรา เมื่อไม่นานนี้ฉันเริ่มตระหนักได้ว่าทัศนคติของฉันมีผลต่อทัศนคติและพฤติกรรมของฉันมากเพียงใด ฉันยังพยายามเปลี่ยนความคิดเชิงลบก่อนที่มันจะกลายเป็นทัศนคติหรือพฤติกรรมเชิงลบ ตัวอย่างเช่น ฉันรู้ว่าตัวเองเป็นคนที่ต้องรู้สึกมีประสิทธิภาพ ดังนั้นฉันจึงพยายามเปลี่ยนทัศนคติเกี่ยวกับการทำสิ่งต่างๆ ให้สำเร็จฉันปล่อยให้ตัวเองคิดว่าทุกอย่างที่ทำคือสิ่งที่ฉันสามารถทำในรายการสิ่งที่ต้องทำได้ ในพอดแคสต์ 1N5 of Us ล่าสุดแขกรับเชิญของฉันได้บอกเคล็ดลับที่เธอใช้เพื่อให้รายการสิ่งที่ต้องทำมีประโยชน์สำหรับเธอแทนที่จะเขียนรายการสิ่งที่ต้องทำเธอจะเขียนรายการสิ่งที่เธอทำเสร็จแล้วและงานใหญ่ ๆ ที่เธอต้องทำในวันนั้นฉันเป็นแฟนตัวยงของนักวางแผนและการวางแผนวันและสัปดาห์แต่ฉันได้เรียนรู้ว่าเมื่อฉันเคร่งครัดกับรายการสิ่งที่ต้องทำมากเกินไปฉันจะรู้สึกผิดหากทำทุกอย่างไม่เสร็จแทนที่จะทำอย่างนั้นฉันจึงพยายามวางแผนอย่างยืดหยุ่นด้วยสิ่งต่างๆ ที่ฉันกำหนดไว้และเพิ่มงานเล็กๆ น้อยๆ ที่สามารถทำได้เพื่อเติมเต็มวันเมื่อฉันเพิ่มสิ่งอื่นๆ เข้าไปฉันจะเขียนลงในรายการงานประจำวันหลังจากที่ทำเสร็จไม่ใช่ก่อนหน้านั้นเมื่อสิ้นสุดวันฉันจะเหลือรายการยาวเหยียดของทุกอย่างที่ฉันทำตั้งแต่ลุกจากเตียงไปจนถึงการทำโปรเจกต์ใหญ่ที่ฉันกำลังทำอยู่ให้เสร็จ ฉันทำแบบนี้มาประมาณ1สัปดาห์แล้ว และฉันรู้สึกประสบความสำเร็จมาก และไม่รู้สึกผิดที่ทำบางงานไม่เสร็จ เพราะฉันสามารถมองย้อนกลับไปและดูทุกอย่างที่ฉันทำในวันนั้นได้ ในฐานะคนที่ประสบกับประสิทธิภาพการทำงานที่เป็นพิษซึ่งฉันเคยเขียนถึงไปแล้วการหาวิธีพิสูจน์กับตัวเองว่าฉันสามารถทำผลงานนอกเวลาทำงานได้นั้นมีค่ามากมันช่วยให้ฉันตั้งขอบเขตที่ดีขึ้นรับรู้คุณค่าของตัวเอง และรู้สึกสำเร็จแม้หลังจากวันที่ผ่านไปอย่างเชื่องช้า แนวคิดเป็นเครื่องมืออันมีค่าที่ช่วยกำหนดวิธีที่คุณดำเนินชีวิตประจำวันบางครั้งการย้อนกลับไป และเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงการกระทำเพื่อช่วยเปลี่ยนแนวคิดของคุณอาจง่ายกว่าเช่นเดียวกับที่ฉันทำกับรายการของฉันแต่ทำในสิ่งที่เหมาะกับคุณที่สุด เช่นเคยดูแลตัวเองและรักษาสุขภาพให้แข็งแรง